นิทานก่อนนอนจากใจ วันนี้เสนอเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับฝูงเหลือบ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเพิ่งหนีรอดมาจากการไล่ล่าของนายพรานอย่างหวุดหวิด มันบาดเจ็บมีแผลสดจากลูกศร มีเลือดไหลอาบทั่วตัวจนหมดแรง ระหว่างที่หนีตาย มันก็มองเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง จึงตัดสินใจล้มตัวลงนั่งพักพิงอยู่ใต้ร่มเงาของมัน ด้วยความอ่อนล้าและเจ็บปวด ทันใดนั้นเอง ฝูงเหลือบที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ ก็ได้กินเลือดสดๆ พวกมันบินโฉบลงมาดูดอมเลือดจากแผลของสุนัขจิ้งจอกอย่างไม่ปราณี ทำให้มันรู้สึกเจ็บปวดและทรมานยิ่งกว่าที่เคยเป็น ในยามที่ทุกข์แสนสาหัสนั้น บังเอิญมีเม่นตัวหนึ่งเดินผ่านมาเห็นเข้า มันรู้สึกสงสารสุนัขจิ้งจอกที่กำลังทนทุกข์ทรมานกับบาดแผลและฝูงเหลือบ จึงเข้าไปเสนอความช่วยเหลือด้วยใจปรารถนาดี เม่นกล่าวว่า ท่านสุนัขจิ้งจอก ท่านคงเจ็บปวดและทรมานน่าดู ข้าพเจ้าจะช่วยไล่ฝูงเหลือบเจ้าเล่ห์เหล่านี้ให้พ้นไปจากตัวท่านเอง แต่สุนัขจิ้งจอกกลับสั่นหัวและตอบไปด้วยเสียงอันอ่อนแรงว่า ขอบใจเจ้าเม่นเอ๋ย ขอบใจในน้ำใจอันดีของเจ้า แต่ว่าณบัดนี้ข้ายอมให้พวกมันตอมเลือดของข้าจนอิ่มดีกว่า เม่นได้ฟังก็รู้สึกสงสัยยิ่งนัก มันจึงว่า ทำไมจะมีใครยอมให้ศัตรูทำร้ายตนได้ขนาดนี้เชียวนะ สุนัขจิ้งจอกจึงอธิบายต่อไปว่า ดูเผินๆมันเหมือนกับการทรมาน แต่ที่จริงแล้วเหลือบกลุ่มนี้ได้ดูดเลือดไปจนเกือบอิ่มแล้ว หากเจ้าไล่พวกมันไปตอนนี้ เหลือบฝูงใหม่ที่หิวโหย และกระหายกว่าก็จะพากันบินมาดูดตอมเลือดของข้าแทนที่อย่างรุนแรง นั่นจะทำให้ข้าต้องทุกข์ทรมานเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยทีเดียวเชียวละ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการแก้ปัญหาที่ดูเหมือนง่าย และได้ผลทันทีในระยะสั้น อาจไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดเสมอไป บางครั้งเราจำเป็นต้องใช้สติในการยั้งคิด มองการไกล และเลือกวิธีการจัดการกับความทุกข์ที่พอเหมาะพอดีสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ